อ่าต้องบอกว่า CPI เนี่ยนะครับมันคือคอนเทนต์หลักในวันนี้ที่เราเพิ่งเจอมาในวันพุธที่ผ่านมาเนาะก็คือเมื่อวานนี่แหละนะครับก็คือตัว CPI เนี่ยมีการประกาศออกมาแล้วนะลดจาก สองจุดเก้า มา สองจุดห้า นะก็คือ CPI เนี่ยมีการลดลงและตลาดเนี่ยตอบสนองเรียบร้อยนะคือการเขียวขึ้นมาแล้วนะครับและคำถามต่อไปก็คือว่ามันจะเขียวไปขนาดไหนกันเชียวนะเดี๋ยวเนี้ยมาสรุปกันแล้วกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับเรามารู้จักกันก่อนนะว่า CPI เนี่ยคืออะไรนะเพื่อนๆจะได้อ่ารู้จักแล้วก็สามารถเอาไปวางแผน trade ของตัวเองได้เนาะเผื่อบางคนอาจจะไป trade ชนข่าว CPI อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะสำหรับตัว CPI นะทุกคนครับเอาง่ายๆเลยนะมันคือตัวเลขที่ชี้นะอัตราเงินเฟ้อนะครับถ้าเกิดว่า CPI เนี่ยมีค่าสูงเนี่ยนะครับก็คือข้าวของเนี่ยราคามันจะมีการสูงขึ้นนะครับส่วนถ้าเกิด CPI ต่ำเนี่ยนะครับราคามันก็จะต่ำลงนะครับอันนี้ก็คือตัวของ CPI เนาะเวลาที่ CPI เนี่ยมันสูงมากๆราคาข้าวของนะครับในประเทศนั้นๆเนี่ยก็จะมีราคาที่สูงขึ้นมากๆนะครับถ้าเกิดว่า CPI มีการลงต่ำมากๆราคาข้าวของในประเทศนั้นก็จะมีราคาที่ถูกลงมากๆเช่นเดียวกันนะครับซึ่งต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับว่า CPI เนี่ยที่ควรจะเป็นนะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เรา trade นะครับชนตัวของข่าว CPI อะไรต่างๆเนี่ยถ้าเกิดตัวเลขประกาศมาเข้าใกล้ สองเปอร์เซ็นต์ ก็จะถือว่าตลาดจะดีนะครับเนาะสมมุติว่าตอนเนี้ย CPI เนี่ยจาก สองจุดเก้า ลงมา สองจุดห้า เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันลงมาใกล้ สองเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่ามันดีนะก็จะทำให้ตลาดเนี่ยมีการเขียวขึ้นมาเนาะก็เป็นตัวอย่างที่ดีเหมือนกันแต่สมมุติว่าถ้าเกิดว่า CPI ณวันใดวันหนึ่งเนาะมันต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ อาจจะอยู่สัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยทุกคนและประกาศออกมานะ CPI อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้ตัวของอ่าตลาดเนี่ยมีการเขียวได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเข้าใกล้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ เองครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครจะ trade ชนข่าว CPI ต้องดูด้วยนะครับว่าตัวของ CPI เนี่ยมันเข้าใกล้ สองเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับเนาะถ้าเข้าใกล้ตลาดก็มีแนวโน้มที่จะมีการปรับตัวขึ้นไปได้เองนะครับเนาะทีนี้นะครับเนาะเรามารู้จักอีกนิดนึงดีกว่าเนี่ยว่า CPI เนี่ยเขาวัดจากอะไรกันแน่นะครับเนาะคำตอบมันง่ายมากทุกคนเพราะว่า CPI เนี่ยมันเป็นตัวที่บ่งบอกนะว่าราคาสินค้าเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงใช่ไหมดังนั้นเนี่ย CPI เนี่ยมันก็วัดจากพวกสินค้าแล้วก็บริการต่างๆนั่นเองนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นอาหารเสื้อผ้าน้ำดื่มแล้วก็พลังงานเนี่ยจะเป็นตัวที่ใช้วัด CPI นะครับโดยการที่จะเอาราคาของทุกอย่างเนี่ยมารวมกันทุกคนแล้วก็ดูว่าราคาเนี่ยมันมีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับถ้าเพิ่มขึ้น CPI ก็เพิ่มถ้าลดลง CPI ก็ลดลงนะครับแต่ว่า CPI เนี่ยมันจะประกาศช้าไปหนึ่งเดือนเนาะประกาศช้าไปหนึ่งเดือนนะครับมันก็จะเป็น factor ที่ช้านิดนึงนะแต่ถามว่าส่งผลไหมส่งผลแน่นอนนะครับแล้วก็ CPI เนี่ยมันจะมีอีกตัวเลขหนึ่งที่สำคัญนะครับมาคู่ๆกันเลยนะก็คือตัวของ Core CPI Core CPI เนี่ยนะตัวมันคือ CPI นั่นแหละเพียงแค่ตัดตัวพลังงานทิ้งไปนะครับเนาะเหตุผลว่าพลังงานเนี่ยมันเป็น factor ที่มีปัจจัยนะครับของราคาเนี่ยที่เยอะมากเช่นเกิดสงครามราคาพลังงานมันก็เพิ่มถูกต้องไหมหรือบางทีเนี่ยเกิดนะครับพายุฝนฟ้าคะนองขนส่งน้ำมันไม่ได้นะครับราคาพลังงานมันก็เพิ่มดังนั้นเนี่ยตัว Core CPI เนี่ยก็จะวัดแค่สิ่งที่อยู่ในประเทศเนาะบริการต่างๆในประเทศจะไม่วัดจากราคาน้ำมันนะแต่ถามว่าสองอันเนี้ยอันไหนสำคัญกว่ากันส่วนตัวผมว่า CPI สำคัญกว่านะครับแต่บางคนก็จะบอกว่า Core สำคัญกว่าเนาะแต่หลักเนี่ยคนก็ดูที่ CPI มากกว่าอยู่ดีนะทุกคนนะต่อไปนะครับก็ไปสู่คำถามหลักของเรานะณวันนี้เนาะก็คือ CPI เนี่ยมันส่งผลต่อตลาดหุ้นแล้วก็ crypto อย่างไร นะเพราะว่าด้วยตัวของ CPI เนี่ยที่ประกาศออกมาล่าสุดเนี่ยสังเกตว่าตลาดเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นนะครับแล้วตลาดเนี่ยมันจะเขียวไปยาวๆเลยไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับเท่าที่ผมนะศึกษามาแล้วก็หาข้อมูลมาเนี่ยผมไม่เห็นว่า CPI กับตัวของตลาดการลงทุนเนี่ยมันมีความสัมพันธ์อะไรขนาดนั้นนะครับบางทีเนี่ย CPI มันแบบเยอะมากๆนะครับแต่ตลาดมันไม่มี Impact ก็มีเหมือนกันนะครับเพียงแค่ว่าตัวของ CPI เนี่ยนะครับมันจะไปส่งผลกับอีกตัวเลขหนึ่งนะครับทางเศรษฐกิจนะทุกคนครับนั่นคืออัตราดอกเบี้ยครับนั่นก็คือ CPI เนี่ยไม่ได้ส่งผลต่อตลาดโดยตรงแต่จะไปส่งผลต่ออัตราดอกเบี้ยและอัตราดอกเบี้ยเนี่ยถึงจะมาส่งผลต่อตลาดนะครับอีกทีหนึ่งอ่ามันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนิดนึงนะครับเนาะอ่าแต่เรามาดูกันนะว่ามันสัมพันธ์กันยังไงนะครับอย่างแรกเลยเอาที่ CPI กับตัวอัตราดอกเบี้ยก่อนนะครับสมมุติว่าตัว CPI เนี่ยมันประกาศออกมาและสูงนะคือ CPI เนี่ยมันสูงมากๆนะครับต้องอ่าก็คือข้าวของในประเทศเนี่ยมันแพงนะเพราะข้าวของในประเทศมันแพงเนี่ยนะครับอ่าอัตราดอกเบี้ยนะครับหรือว่าเฟดเนี่ยจะมีหน้าที่นะครับในการเพิ่มดอกเบี้ยนะครับเพื่อทำให้ตัว CPI เนี่ยมันเกิดการลดลงอ่าดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตาม CPI สูงเนี่ยสังเกตได้เลยนะครับช่วงนั้นเนี่ยเฟดจะมีการเพิ่มดอกเบี้ยเพิ่มไปเพิ่มไปนะจนกว่าตัวของ CPI เนี่ยจะมีการลดลงนะครับซึ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเจอมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับเราจะเจอเหตุการณ์แบบนี้กันคือ CPI สูงและเฟดเนี่ยก็เพิ่มดอกเบี้ยรัวๆเลยนะครับเนาะทีเนี้ยนะครับก็มาสู่สถานการณ์ณปัจจุบันก็คือ CPI เนี่ยต่ำและนะเข้าใกล้ สองเปอร์เซ็นต์ มากๆแล้วนะครับเฟดก็เลยทำการลดดอกเบี้ยได้นะครับทีเนี้ยเมื่อเฟดทำการเพิ่มและลดดอกเบี้ยเนี่ยมันจึงจะไปส่งผลกับตลาดอีกทีหนึ่ง อ่าก็คือถ้าเกิดเฟดเพิ่มดอกเบี้ยตลาดจะลงถ้าเกิดย้อนกลับไปปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ที่ CPI สูงและเฟดเพิ่งเพิ่มดอกเบี้ยนะครับช่วงนั้นเนี่ยสังเกตว่าตลาดลงนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกราฟอีกทีนะแต่ว่าเอาทฤษฎีก่อนนะครับทีเนี้ยณปัจจุบันเนี่ยคืออะไรฮะเราเห็นแล้วว่า CPI ต่ำและเฟดจะลดดอกเบี้ยเท่ากับว่าตอนนี้คนกำลังคาดหวังว่าตลาดจะมีการขึ้นอ่านี่คือโดย common sense เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับเนาะอ่าเราก็ไปดูกันต่อนะครับเหตุการณ์ณปัจจุบันเนี่ยอย่างที่บอกไปนะ CPI ประกาศมาณวันอ่าเมื่อวานเนาะ สองจุดห้า แล้วก็อัตราดอกเบี้ยณปัจจุบันอยู่ที่ ห้าจุดห้า แต่ว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับเนาะ ทีเนี้ยนะครับเรารู้แน่ๆนะครับว่าเฟดเนี่ยลดดอกเบี้ยชัวร์ๆนะครับยังไงก็ลดแน่ๆเขาประกาศมาแล้วว่าลดเพียงแค่ว่าจะลดแค่ไหนเท่านั้นเองนะครับเมื่อเฟดทำการลดดอกเบี้ยนะครับเนาะลดแน่ๆเนี่ยก็จะไปส่งผลต่อ CPI อีกทีหนึ่งนะครับก็คือ CPI เนี่ยจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปได้ แต่ว่าอย่างที่บอกไปนะครับคือ CPI สองจุดห้า เนี่ยผมมองว่ามันต่ำมากแล้วนะครับนั้นเนี่ยการเพิ่มขึ้นของเขาเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะมันอาจจะเพิ่มไปสัก สองจุดเจ็ด สองจุดแปด นะครับหรือว่าอาจจะไปที่อ่า สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่มีปัญหานะแต่ถ้าเกิดมันขึ้นไปหลักสี่หลัก ห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะอาจจะเริ่มมีปัญหาแต่ณตอนนี้ไม่ถือว่ามีปัญหานะครับดังนั้นเนี่ยโดยสถานการณ์ณปัจจุบันถ้าอิงจากแค่ตัวของอัตราดอกเบี้ยนะครับและ CPI นะถือว่าดีกับตลาดนะครับเนาะแต่เดี๋ยวเรามาดูโอกาสที่เกิดขึ้นกันดีกว่านะครับในกรณีแรกเนาะที่บอกไปนะก็คือทุกอย่างเนี่ยมันดีนะครับก็คือตลาดเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นเลยนะเพราะว่าเฮ้ยเฟดลดดอกนะครับ CPI มันต่ำนะครับเนาะพอตลาดมันมีการขึ้นนะครับ CPI เนี่ยมันก็จะกลับมาขึ้นนะครับเพราะว่าเฟดลดดอกเบี้ยเนาะ CPI มันก็จะมีการเพิ่มขึ้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับพอ CPI เพิ่มขึ้นเนี่ยแน่นอนครับสุดท้ายเนี่ยเฟดก็จะต้องกลับมาเพิ่มดอกอีกทีนึงแต่วัฏจักรเนี่ยนะครับมันก็จะใช้เวลานานนะครับอาจจะกินเวลาไปปีสองปีนะกว่าเฟดเนี่ยจะกลับมาเพิ่มดอกเบี้ยซึ่งเดี๋ยวมีตัวอย่างในกราฟให้ดูนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูเหมือนกัน กับโอกาสที่สองนะครับซึ่งเป็นโอกาสในด้านที่แย่ อย่างที่รู้กันเนาะเวลาที่เฟดลดดอกเบี้ยเนี่ยแน่นอนครับ CPI นะครับมันต้องมีการเพิ่มขึ้นเนาะมันควรจะเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเกิด CPI เนี่ยมันดันลดลงนะครับจะเกิดอะไรขึ้น ในการที่ CPI ลดลงเรื่อยๆนะครับแม้ว่าเฟดจะทำการลดดอกเบี้ยแล้วนะครับสิ่งนั้นนะครับจะส่งผลให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจถดถอยนะครับเนาะก็คือจริงๆเนี่ยมันคือเงินฝืดก่อนนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะส่งผลให้เกิดเศรษฐกิจถดถอย ตลาดจะเกิดการร่วงลงแบบหนักมากๆนะครับเนาะอาจจะลง สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ในตัวของตลาดหุ้น ส่วน crypto เนี่ยอาจจะลงไป เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะครับเนาะอันนี้คือโอกาสที่จะเกิดขึ้น ถ้าเกิดว่าเฟดลดดอกและ CPI ยังลงต่อนะครับเนาะจะส่งผลให้เศรษฐกิจถดถอยแล้วก็ตลาดจะ crash นะพอ crash เสร็จนะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับตลาดเนี่ยมันก็จะมีการกลับขึ้นมาอยู่ดีนะครับเนาะเพียงแค่ว่ามันจะลงก่อน ดังนั้นเนี่ยจากภาพที่ผมให้เห็นนะจากตรงเนี้ยนะครับตามทฤษฎีเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยทุกอย่างเป็นไปตามที่เราคิดนะครับอ่ะ CPI มันเพิ่มนะครับเนาะตัวเฟดลดดอกเรียบร้อยตลาดขึ้นแน่ๆนะครับแล้วก็เดี๋ยววนวัฏจักรใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันดันผิดโผนะไม่ตรงตามทฤษฎี CPI ดันลดลงต่อนะครับเนาะทั้งๆที่มันควรจะเพิ่มเศรษฐกิจจะเข้าสู่ว่าเศรษฐกิจถดถอยและตลาดจะขึ้นถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้กรณีที่สองเนี่ยนะครับต้องเข้าใจว่ามันมี factor มาเพิ่มเติมทุกคนนั่นก็คือเรื่องของ Phillips Curve นะครับ Phillips Curve เนี่ยมันเป็นทฤษฎีในเรื่องของเศรษฐศาสตร์นะครับซึ่งมันงงเราไม่ต้องเข้าใจมันมากเอาง่ายๆนะทุกคนครับ Phillips Curve เนี่ยเขาบอกอย่างนี้ครับว่า CPI กับอัตราการว่างงานนะครับมันจะแปรผกผันกัน ถ้าเกิด CPI สูงอัตราการว่างงานจะต่ำแต่ถ้าเกิด CPI ต่ำอัตราการว่างงานจะสูงดังนั้นนะครับทุกคนครับถ้าเกิดว่าอัตราการว่างงานเนี่ยมันสูงขึ้นนะเพราะว่า CPI เนี่ยมันต่ำลงเข้าใจไหม CPI มันต่ำลงเรื่อยๆอัตราว่างงานมันก็จะสูงขึ้นและต้องเข้าใจนะครับที่เฟดลดดอกเบี้ยรอบนี้เนี่ยไม่ใช่ CPI มันต่ำแล้วนะครับเฟดต้องการให้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ แต่เนี้ยมัน สองจุดห้า มันยังไม่ถึงเป้าเฟดหรอกแค่มันเข้าใกล้มากแล้วนะครับแต่ที่เฟดเนี่ยประกาศจะลดดอกเบี้ยถ้าเกิดใครยังจำได้ย้อนไปนิดนึงเนี่ยคืออัตราการว่างงานเนี่ยมันออกมาสูงเกินไปครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยบอกนะว่าเอ้ยถ้าเกิดในรอบเนี้ย CPI มันยังลงต่อลงต่อเรื่อยๆนะครับและมันยังเกิดเอฟเฟกต์ของ Phillips Curve อยู่อัตราการว่างงานมันจะสูงขึ้นพอสูงขึ้นเฟดจะต้องรีบลดดอกเบี้ยให้เร็วที่สุดนะครับ
เพื่อให้อัตราการว่างงานเนี่ยลดลงนะครับ แต่ก่อนที่อัตราการว่างงานเนี่ยจะลดลงนะ
ตลาดเนี่ยมันจะถดถอยก่อนหรือตลาดเนี่ยมันจะ crash ก่อนนะครับถามว่าเคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ไหมผมบอกเลยว่าเคยแน่นอนอยู่แล้วครับเดี๋ยวเรามาดูที่กราฟกันบ้างนะครับจะได้เห็นในเรื่องของราคากันไปด้วยเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงกันแน่เนาะในตามทฤษฎีเนี่ยก็เห็นไปแล้วนะครับมันก็มีความงงในระดับหนึ่งนะครับเนาะแต่ถ้าเกิดใครงงไหนก็เม้นบอกได้นะแต่ถ้าเกิดใครเข้าใจเนี่ยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับก็เดี๋ยวมาเพิ่ม factor หน่อยนะครับอันนี้จะเป็นกราฟจาก เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนาะคือ เอส พี เอ็กซ์ นะครับเป็นดัชนีหุ้นของสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็เดี๋ยว Bitcoin เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูอีกทีนึงแต่เราต้องมาดูที่ เอส พี เอ็กซ์ ก่อนเพราะว่ามันมีความยาวนานก่อนนะครับอ่าผมจะเปิด factor นะครับมาสามตัวนะครับทุกคนครับนั่นก็คือนะครับอันแรกเนาะ Fed Fund หรือว่าอัตราดอกเบี้ยอันที่สองนะครับ ยู เอส CPI หรือว่าตัวของอัตราเงินเฟ้อนะอันที่สามเนี่ย unrate นะครับอันนี้ก็คืออัตราการว่างงานนะครับผมจะใช้ข้อมูลนะครับเฉพาะ ตั้งแต่นะครับปี สองพัน เป็นต้นมานะครับเนื่องจากว่าก่อนปี สองพัน เนี่ยทุกคนต้องเข้าใจนะว่าตลาดสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันเป็นตลาดที่ไม่ได้ใหญ่มากคนไม่ได้เข้าถึงขนาดนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะมีความงงนะครับเนาะถามว่ามันดูได้ไหมมันดูได้นะครับแต่ว่าผมลองแล้วมันมันเข้าใจยากนะครับเอาที่ณปัจจุบันนะครับตั้งแต่ปี สองพัน ก่อนนะครับในปี สองพัน เนี่ยสังเกตนะครับว่าเฟดมีการลดดอกเบี้ยเนี่ยมาทั้งหมดนะครับทุกคนครับสามครั้งและสามครั้งเนี่ยตลาดเนี่ยมันมีการ crash ลงมานะครับแล้วก็สังเกตดูนิดนึงนะทุกคนครับว่าสามครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงนะครับเนาะสังเกตนะที่ผมบอกไปนะครับก็คือว่าเวลาที่ CPI เนี่ยมันต่ำลงเห็นไหมทุกคนครับมันต่ำลงเห็นไหม CPI ต่ำลงนะครับตัวของอัตราการว่างงานจะสูงขึ้นนะครับในภาพระยะสั้นนะเนื่องจากทฤษฎีที่ผมบอกไปคือ Phillips Curve นะ Phillips Curve ก็คือแบบแบบนี้เห็นไหมฮะอ่า CPI ต่ำลงนะครับอัตราการว่างงานสูงขึ้นนะครับซึ่ง CPI เนี่ยมันต่ำลงนะครับในขณะที่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยต่ำลงด้วยเห็นไหมอัตราดอกเบี้ยต่ำจริงๆ CPI มันควรขึ้นนะครับแต่ว่า CPI ดันลดพอลดปุ๊บนะดันให้อัตราการว่างงานสูงขึ้นนะครับพออัตราการว่างงานสูงขึ้นนะครับตลาดเป็นยังไงครับสังเกตดูนะตอนนั้นนะเป็นยังไงฮะมันลงนะมันลงนะครับจนกระทั่งเนี่ยนะครับอัตราการว่างงานเนี่ยมันเป็นจุด peak สุดแล้วนะแล้ว CPI เนี่ยต่ำสุดและดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ในโซนต่ำสุดแล้วนะครับตลาดมันถึงมีการฟื้นได้ นะครับในรอบต่อมานะครับในรอบนี้ก็เหมือนกันนะครับในปี สองพันเจ็ด สองพันแปด ก็คล้ายๆกันเลยเฟดเนี่ยมีการลดดอกเบี้ยเพราะอะไรครับตัวของ CPI เนี่ยมันอยู่ในระดับที่ต่ำอะเนาะในช่วงแรกเนี่ยนะครับเห็นไหมว่ามันมีการขึ้นไปนะครับของตัว CPI นะมีการขึ้นไปนะมีการขึ้นไปนะครับก็ตามทฤษฎีเหมือนกันแหละแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับมันมีการ crash ตกลงมาครับทั้งในเรื่องของนะครับอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงมาเร็วมากแล้วก็ตัวของ CPI เนี่ยที่ต่ำลงมากๆพอ CPI มันต่ำลงมากๆเนี่ยเป็นยังไงครับจากที่ผมบอกไป Phillips Curve ครับ ตัวอัตราการว่างงานสูงขึ้นครับพออัตราการว่างงานสูงขึ้นเนาะสังเกตเลยว่าตลาดเนี่ยมัน crash หนักแล้วพอ crash หนักเป็นแบบนี้ปุ๊บมันถึงจะมีการฟื้นขึ้นมาได้เห็นไหมฮะฟื้นขึ้นมาได้เนาะอ่ามารอบล่าสุดนะครับปี สองพันยี่สิบ เนาะโควิด สิบเก้า ของเราอ่าเป็นยังไงครับเนี่ยมีการลดดอกเบี้ยก็จริงลดลงแต่ว่าเป็นไง CPI เนี่ยช่วงแรกเนี่ยมีการขึ้นสูงขึ้นซึ่งตามทฤษฎีนะครับมันถูกต้องและเป็นไงครับมันก็มีการขึ้นไปของ อ่าตลาดหุ้นอยู่ดีแต่พอสุดท้ายเนี่ย CPI ดันลดต่ำลงทั้งๆที่มีการลดอัตราดอกเบี้ยถึงผมจะเข้าใจแล้วนะครับว่ามันมีตัวของปัจจัยอื่นแทรกซ้อนแต่ว่าเราดูแค่ตรงเนี้ยจะเห็นได้ว่าเออพอ CPI มันต่ำลงอัตราการว่างงานเนี่ยดีขึ้นมานะครับตามทฤษฎีของ Phillips Curve เลยนะพอเป็นอย่างนั้นเสร็จปุ๊บนะพอนะอัตราว่างงานสูง CPI ต่ำสุดนะครับดอกเบี้ยต่ำสุดนะครับตลาดเนี่ยนะมันถึงเริ่มมีการกลับขึ้นมาได้อ่ามันถึงจะเริ่มมีการกลับขึ้นมาได้นะครับเนาะทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราอิงจากข้อมูลสามรอบล่าสุดเนี่ยที่มันเป็นแบบเนี้ยนะครับเนาะถ้าเกิดว่าในรอบเนี้ย CPI เนี่ยนะครับหลังจากที่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยออกมาแล้วนะอัตราดอกเบี้ยต่ำลงต่ำลงมาในรอบนึงละปั้ง และ CPI เนี่ยนะครับสมมตินะทุกคนมันดันจุ่มลงไปอีก มันดันลดลงต่อนะครับมันดันลดลงต่อไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับอัตราการว่างงานเนี่ยมันจะสูงขึ้นทันทีเนาะสูงขึ้นทันทีนะพออัตราการว่างงานสูงขึ้นเนี่ยเฟดจะต้องมีการลดดอกเบี้ยแบบรวดเร็วและรุนแรงนะครับรอบหนึ่งแน่ๆนะครับทิ้งดิ่งลงมาครับแล้วพอเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับไอตัวของ CPI เนี่ยก็จะต่ำลงอีกนิดนึงนะอ่านะครับก็อยู่ในระดับที่ต่ำนะครับตัวของอัตราการว่างงานเนี่ยก็อยู่ในระดับที่สูงในระดับหนึ่งก่อนนะครับจนกระทั่งเนาะเฟดลดดอกเบี้ยเสร็จแล้วนะครับผ่านไปสักระยะหนึ่งนะอ่ามันถึงจะมีการกลับขึ้นมาเนาะอันเนี้ยระยะหนึ่งเลยนะนานพอสมควรนะครับแต่ว่าพวกของ CPI อะไรต่างๆเนี่ยก็ถึงจะมีการกลับขึ้นมา นะครับแล้วก็ตัวของอัตราการว่างงานเนี่ยก็จะมีการ drop กลับลงมานะพออัตราการว่างงานเนี่ย drop กลับลงมานะครับตลาดหุ้นมันถึงจะมีการกลับขึ้นไปนะครับถ้าเกิดว่าอิงจากรอบที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับตัวของตลาดหุ้นเนี่ยนะครับถ้าเราเอาสามรอบผ่านมานะก็คือเป็นไงลงก่อนรอบหนึ่งเนาะก่อนจะมีการขึ้นไปแบบนี้เห็นไหมลงก่อนรอบนึงก่อนมีการขึ้นไปนะครับอันนี้คือโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับตัวของตลาดหุ้นแต่อย่างที่ผมบอกไปครับไอ้ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้นะครับตั้งแต่ปี สองพัน สองพันแปด แล้วก็ปี สองพันยี่สิบ ทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเนาะมันมีวิกฤตเศรษฐกิจเกิดขึ้นทั้งหมดครับตอน สองพัน เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นอ่า ไนน์วันวัน นะครับแล้วก็เป็นฟองสบู่ ดอท คอม สองพันแปด สองพันเก้า เนี่ยเป็นวิกฤตการเงินโลก สองพันยี่สิบ เป็นโควิดเนาะส่วนปีนี้เรายังไม่รู้ว่าจะมีวิกฤตอะไรไหมอาจจะเป็นสงครามโลกหรืออะไรไม่รู้นะแต่ถ้าเกิดว่ามันจะเหมือนกับสามครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันจะต้องมีเหตุการณ์แทรกซ้อนที่ทำให้เกิดเศรษฐกิจถดถอยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยดันดันไม่มีเลยนะครับดันไม่มีเลยเป็นยังไงนะครับก็กลับมาดูที่ตรงนี้เนาะที่หมอบอกไปนะก็คือกรณีแรกนะครับทุกคนนะกรณีบนสุดตรงนี้เห็นไหมอ่าตลาดมันก็จะมีการขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ ซี พี ไอ มันก็จะต้องเพิ่มขึ้นนะตามปกตินะของมันแล้วก็ตลาดเนี่ยถึงจะมีการกลับมาเพิ่มดอกนะครับซึ่งอันเนี้ยถามว่าเราเคยเจอไหมนะครับเนาะเคยทุกคนเคยนะครับมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้เนี่ยสังเกตดูนะครับในรอบเนี้ยที่ลงมาเพราะอะไรครับเงินเฟ้อเนี่ยสูงแล้วแล้วเฟดก็จะมีลดดอกแล้วตลาดเนี่ยถึงจะ crash รอบนึงแล้วเราก็กลับไปอยู่ดีนะครับมันจะเป็นวัฏจักรแบบนี้ถ้าเป็นในกรณีแรกเนี่ยนะครับมันก็จะมีการขึ้นไปก่อนเนาะแล้วก็ลงมานิดหน่อยแล้วก็ไปต่อได้แต่ถ้าเป็นกรณีที่สองอย่างที่ผมบอกไปก็คือมีเหตุผลแทรกซ้อน ซี พี ไอ ลดลงลดลงต่ออย่างต่อเนื่องนะครับเนาะแล้วก็อัตราการว่างงานสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตลาดจะ crash ก่อนรอบหนึ่งนะครับพอมาสรุปกับกราฟ Bitcoin นะครับแล้วก็ตามรูปแบบ wave ทั้งหมดที่โอกาสจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเราก็จะได้แบบนี้ครับทุกคนครับ อย่างแรกเลยถ้าเอาแบบขีดภาพเฉยๆนะไม่ต้องแบบไปอะไรมากเนี่ยทุกคนคืออะไรฮะอย่างแรกเนาะตลาดเนี่ยมันไปเลยครับขึ้นไปเลย นะครับขึ้นไปแน่ๆเพราะอะไรครับ ซี พี ไอ ลดทุกอย่างลดนะเหมือนกับที่เราต้องการมันก็จะขึ้นไปก่อนแต่ขึ้นไปเนี่ยมันคือขาสุดท้ายครับมันคือขาสุดท้ายแล้วนะครับเพราะสุดท้ายเนี่ยนะครับเดี๋ยวเงินเฟ้อมันจะสูงขึ้นอยู่ดีจากการที่เฟดนะครับลดอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องนะครับและตลาดก็จะมีการวนกลับลงมานะครับเนาะเป็นการลงมาพักตัวแล้วก็ไปต่อถ้าในรอบที่แล้วเนี่ยนะครับคืออะไรนะครับก็คือกราฟชุดนี้ครับทุกคน นี่นะอ่าผมจะแค่ Fed Fund Rate อย่างเดียวนะครับสังเกตดูเห็นไหมหลังจากที่เฟดลดดอกเบี้ยเสร็จนะครับกราฟเนี่ยเป็นยังไงครับทุกคนครับขึ้นแรงไหม แรงมากนะครับแต่พอเฟดนับเริ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนาะช่วงที่ใกล้เริ่มขึ้นเนี่ยเห็นไหมตลาดมันก็ crash ลงมาเห็นไหมครับอันนี้คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในรอบนี้คืออะไรฮะพอเฟดลดอัตราดอกเบี้ยนะครับตลาดเนี่ยก็ไปครับ เนาะค่อยๆไปเลยนะแต่ว่าต้องเข้าใจว่าตอนนั้นเนี่ยมันลดดอกเบี้ยเนี่ยมันลงก่อนนะครับอย่างที่บอกไปคือมันมีปัจจัยอื่นเพิ่มเติมแต่ถ้าเกิดว่ารอบนี้มันไม่มีปัจจัยอื่นเพิ่มเติมเหมือนในตอนนั้นนะครับตัวของ Bitcoin เนี่ยมันก็จะไปเลยแต่ไปแล้วเนี่ยสุดท้ายก็จะมีการลงมาอยู่ดีนะครับมันเป็นวัฏจักรของเศรษฐกิจเนาะลงมาแล้วก็ไปกันต่อนะครับเราก็ลองมาดูเนาะถ้าในภาพของการอ่าขึ้นไปอย่างเดียวนะครับมันจะขึ้นไปประมาณไหนนะครับอย่างที่บอกไปเนาะนับ wave เนี่ยเรานับกันไปก่อนนะครับเนาะก็มองประมาณนี้ฮะอ่าหนึ่งสองสามสี่นะครับขึ้นห้าไปห้าเนี่ยอาจจะ extension ด้วยนะครับผมก็มองเป้าอย่างบอกไปก็คือประมาณอ่า แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน นะครับเนาะโดยประมาณนะผมก็จะมองเป้าประมาณนี้ อ่านี่นะครับทุกคนก็จะมองเป้าประมาณนี้นะครับ แปดหมื่น นะครับถึงประมาณ หนึ่งแสน นะครับประมาณนี้ เนาะซึ่งถ้าเกิดว่าถึงตรงนั้นแล้วนะเฟดมีการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับเราลองเทียบจากรอบก่อนก็ได้นะจากตรงนี้เนาะพอลดดอกเบี้ยเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กลับมาขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยตอนที่มันลงเนี่ยมันลงมา แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลองตีกราฟดูนะครับจากตรงนี้ เนาะไปถึงด้านบนนู่นนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือราคา Bitcoin เนี่ยในรอบถัดไปเนาะถ้าเกิดมีการ crash เนี่ยอาจจะลงมานะครับแถวๆอ่า สามหมื่น ได้นะแต่จุดทางทฤษฎีเนี่ยอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คืออะไร ห้าสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือราคาณปัจจุบันนี้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆมองว่าเฮ้ยทุกอย่างเนี่ยมันน่าจะดีนะมันไม่น่ามีเหตุการณ์อื่นแทรกซ้อนนะไม่น่าเหมือนในรอบยี่สิบสี่ปีที่ผ่านมาผมมองว่าเพื่อนๆซื้อไปนะครับเนาะมันเป็นจุดที่น่าน่าเอาอยู่ดีนะครับเนาะเพราะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ซื้อนะวันนี้นะและปล่อยมันขึ้นไปด้านบนนู้นแล้วบอกว่าเดี๋ยวรอมันย่อค่อยเอามันจะกลับมาที่ตรงนี้อีกทีนึงครับเนาะตรงนี้อีกทีนึง นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆเชื่อว่า Bitcoin จะขึ้นนะครับด้วยทุกอย่างที่ผ่านมาและยังเชื่อมั่นใน crypto อยู่ก็สามารถเข้าได้นะครับเพราะว่าในฝั่งของ Bitcoin เองนะยังมีเรื่องของ halving อยู่ด้วยเห็นไหมยังมีเวลาของ halving อยู่ด้วยดังนั้นณตอนนี้ยังมีโอกาสนะครับที่มันจะขึ้นได้แต่ว่าถ้าเกิดในมองในฝั่งลงล่ะก็คืออย่างบอกไปคืออัตราการว่างงานมันสูงขึ้นนะครับและตัวของ ซี ไอ เนี่ยมันดันลงต่อแบบอย่างต่อเนื่อง Bitcoin มันก็จะ crash เลยครับมันก็จะ crash ต่อทันทีทุกคนเนาะถามว่า crash ขนาดไหนนะครับมันจะ crash ในระดับเดียวกับแถวๆตรงนี้แหละทุกคนเนาะแล้วก็มาลองดูกราฟกันนะครับในตรงนี้อันนี้ก็ลงหนักนะต้องบอกก่อนจากอย่างนี้เห็นไหมรอบนั้นเนี่ยก็ลงมา เจ็ดสิบแปดถึงแปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะแต่ต้องเข้าใจว่าตอนหน้า market cap มันยังต่ำเนาะมันก็เลยจะลงลึกหน่อยอ่าแต่ถ้าในรอบเนี้ยเราลองมาดูกันนี่ครับว่าเป็นยังไงเนาะผมจะเอาจากด้านล่างนี้อย่างเดียวนะครับ เนาะเอาจากด้านล่างนี้อย่างเดียวก็ตีมาอย่างนี้เลยปั้งแบบนี้ไปนะครับถ้า เจ็ดสิบแปดถึงแปดสิบเอ็ดเปอร์นะครับก็แถวๆเท่าไหร่ฮะแถวๆ สามพัน อ่ะเหมือนกับรอบที่แล้วไม่ได้ต่างกันมากทุกคนเนาะแถวๆ สามพัน เนาะลงมาลึกนะลึกมากๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าในจุดหนึ่งที่เฮ้ยน่าเก็บไม่แพ้กันคือ ห้าสิบเอ็ดจุดแปด เห็นไหมก็แถวๆ สี่หมื่นถึง สามหมื่นแปดพัน นะครับสองจุดเนี้ยก็จะเป็นจุดที่น่าสนใจนะถ้าเกิดว่า Bitcoin เนี่ยมันมีการร่วงแต่ถ้าเกิดว่าเรามองตามทฤษฎีของ Elliott Wave แล้วนะครับก็จะมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะก็คือการตีอย่างนี้ นะครับแล้วก็ขออภัยนะทุกคนต้องใช้แบบล็อกการิทึมสักนิดหนึ่ง นะครับ จริงๆเป้าเนี่ยมันต้องใช้แบบเดียวกันหมดเนาะแต่ว่าอันนี้ผมจะให้เห็นภาพที่ว่ามันลงลึกหน่อยเนี่ยก็แถวๆ หนึ่งหมื่น นะครับอันนี้คือกรณีที่แบบเฮ้ยเลวร้ายสุดๆแล้วของ Bitcoin ที่ผมมองว่าจะจะเกิดขึ้นนะอืมส่วนกรณีอื่นๆเนี่ยนะครับเนาะถ้าเกิดว่าเราปรับให้มันตรงกับแบบล็อกการิทึมเนี่ยนะทุกคนนะ อ่ะมันก็อยู่แถวๆนี้อ่ะเราแบบล็อกการิทึมเนาะเอาแบบแย่ๆหน่อยแบบเราก็จะได้ว่าเออเป้าเนี่ยก็อยู่ที่สามจุดแบบนี้นะครับทุกคนนะ โอเคอ่ะแบบนี้นะครับจุดแรกเท่าไหร่ฮะประมาณ สามหมื่น กว่าๆนะครับแล้วก็มา สองหมื่นสี่พัน แล้วก็ไป หนึ่งหมื่น เนาะแต่ว่าผมอยากจะ เอาจริงๆนะส่วนตัวเนี่ยผมก็มองว่าแถวนี้มันน่าจะอยู่อยู่ <laughs> นะครับ สี่หมื่น กว่าๆ อ่ะ สี่เอาเป็นสี่จุดแล้วกันนะครับสี่จุดเนี้ยก็จะเป็นแนวรับนะครับในกรณีที่ว่าเอ้ยตลาดเนี่ยมันมีการอ่าไม่ตรงตามที่คิดนะครับมันเป็นเศรษฐกิจมีอะไรแทรกซ้อนมาอะไรเงี้ยครับก็จะ drop มาก่อนและหลังจากนั้นก็จะขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นในกรณีที่สองเนี่ยนะครับหลังจากที่มัน drop มัน crash มาแล้วผมบอกเลยว่ามันจะไปแรงมากนะครับเพราะว่าอะไรครับถ้าอิงจาก wave หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับสมมุติว่าลงมาถึงล่างนี้นะครับอาจจะเป็น A B C นะครับแล้วมันก็จะเป็นอะไรฮะ อิงจากตรงนี้ใช่ไหมปึ้งนะครับสมมุตินะลงถึงตรงนี้แล้วกันนะสมมติถึงตรงนี้ นะครับเนาะ หนึ่งร้อยหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ทุกคนก็ แสนสามนะครับแล้วก็คือถ้ามองจากเป้าราคาเนี่ยนะไอ้ตรงเนี้ยมันขึ้นถึง หนึ่งแสนใช่ไหมแต่เนี่ยแสนสามอาจจะดูห่างกันนิดหน่อยแต่ถ้าเกิดนับจากจุดที่มันขึ้นเนี่ยทุกคนมันจะต่างกันมากนะอย่างเนี้ยมาถึงด้านบนเนี่ยทุกคนดูนะ สามร้อยเปอร์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปหนึ่งแสนเนี่ยจากตรงเนี้ยครับมันกี่เปอร์เซ็นต์ครับ เนาะก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าเปอร์นะสังเกตดูว่าถ้าเกิดว่ามันลงมาก่อนเนี่ยมันจะเป็นจังหวะตลาดที่ขึ้นได้แรงกว่าแล้วก็รุนโหดกว่าทุกคนเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันครบถ้วนหมดนะครับ ซี พี ไอ ต่ำอัตราดอกเบี้ยต่ำนะครับอัตราการว่างงานสูงนะครับสหรัฐเนี่ยสามารถดันนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยได้ทันทีนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เอามาให้ดูนะวันนี้นะครับก็คือตัวของ ซี พี ไอ เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ตัวที่ตัดสินตลาดเลยทันทีนะครับจะเห็นว่าเฮ้ยคนค่อนข้าง hype กันนะครับเรื่องของ ซี พี ไอ ที่มันลดมาขนาดนี้แล้วก็จะมีการลดดอกเบี้ยต่อนะครับแต่ถ้าอิงจากข้อมูลที่ผ่านมาแล้วนะครับในรอบยี่สิบสี่ปีมาเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่จุดที่จบขนาดนั้นไม่ได้เป็นตัวตอบด้วยซ้ำว่าตลาดเนี่ยจะดีหรือไม่ดีนะครับคือตามทฤษฎีอ่ะมันดีโอเคยอมรับมันดีแต่ในทางปฏิบัติแล้วจะสังเกตได้ว่ายังมีตัวเลขอัตราการว่างงานที่ยังเป็นพระเอกอยู่นะครับถ้าอัตราการว่างงานนะครับมันดันสูงขึ้นอีกก็บอกเลยครับก็แคสดักเหมือนกันเนื้อเนี่ยติดตามกันต่อไปนะครับไม่ต้องรีบถามว่าโดยส่วนตัวนะครับหลังจากที่ผมได้ข้อมูลตรงนี้แล้วเนี่ยผมตัดสินใจยังไงนะครับผมรอซื้ออย่างเดียวแน่นอนครับเท่าที่ผมพูดมาเนี่ย ถ้าพูดง่ายๆทุกคนครับมันไม่ขึ้นมันก็ลงแต่ว่าเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยสุดท้ายเนี่ยแม้มันจะลงเนี่ยมันลงไม่นานหรอกแล้วเดี๋ยวมันก็กลับมาขึ้นได้ดังนั้นเนี่ยผมก็แค่รอซื้อครับผมไม่ short เอากำไรในฝั่งขาลงเพราะผมเห็นแล้วว่าถ้าสมมติผม short เนี่ยอ่าสมมตินะผม short นะทุกคนนะและบิตคอยน์เนี่ยไปลึกสุดเลยผมกำไรอยู่ที่อ่าแปดสิบสองเปอร์ถามว่าเยอะไหมอ่ะก็เยอะแต่ถ้ามองในฝั่งของขาขึ้นหลังจากที่มัน crash มาแล้วแล้วมันค่อยขึ้นไปกำไรสามร้อย สี่ร้อยเปอร์นะครับมันมาได้ดังนั้นเนี่ยส่วนตัวผมแค่รอซื้อนะครับจุดนี้ซื้อไหมนะครับผมซื้ออยู่แล้วนะครับเนาะไม่มีปัญหาอะไรมันขึ้นไปผมก็รอขายแถวๆอ่ะแสนดอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะแปดหมื่นถึงแสนดอลก็รอขายตรงนั้นไปนะแต่ถ้าเกิด drop มาโอเคเป้านี้อาจจะไม่ได้เข้าเป็นไม้หลักนะครับอาจจะเข้าไปก่อนเผื่อตลาดมันวนกลับขึ้นทันทีเลยนะครับหรืออาจจะมาแถวเดียวนี้อ่ะเราก็ค่อยเข้าเพิ่มเข้าเพิ่มไปเรื่อยๆอันนี้คือแผนในการลงทุนผมก็คือผมจะมองว่าณตอนเนี้ยนะครับเรารอซื้อมันคือจุดที่ safe ที่สุดของเรานะครับถ้าเรารอได้นะถ้าสมมติมันลงจริงๆเนี่ยรอประมาณสักสองปีเนี่ยเดี๋ยวมันก็กลับมาแล้วทุกคนครับเนาะหรือเผลอๆเนี่ยแค่ปีเดียวมันก็กลับมาแล้วเนี่ยอย่างตรงเนี้ยทุกคนนะถ้าเราเอาจากตรงที่มัน sideway แล้วก็มาถึงเนี่ยนะเราดูเวลากันเท่าไหร่นะ ก็ไม่ได้นานขนาดนั้นนะทุกครับแค่แบบประมาณปีหนึ่งอะเนาะหลังจากปีหนึ่งเสร็จปุ๊บเป็นไงฮะ โห ขึ้นขนาดนี้รอปีหนึ่งกับกำไรเป็นพันเปอร์เซ็นต์รอได้ไหม ถ้ารอได้ผมว่ามันคุ้มที่จะรอส่วนตัวผมก็เลยมองว่าณรอบนี้รอซื้อจะดีที่สุดแต่ใครที่เป็นสาย อ่าแบบเสี่ยงๆเลย future หนักๆเลยอันนี้จะต้องไปหาจังหวะในการเล่นเองอีกทีหนึ่งนะครับเนาะต้องหาจังหวะในการเล่นอีกทีหนึ่งส่วนตัวผมรอซื้ออย่างเดียวนะครับเพราะว่ามั่นใจแล้วว่ายังไงแล้วแต่เนี่ยตลาดมันจะ กลับมาขึ้นแน่ๆเพียงแค่ว่าจะขึ้นตอนไหนนะขึ้นเลยทันทีนะครับมีของไปขายแต่ถ้าเกิดว่ามันลงก่อนโอเคมีเงินไปซื้อและเดี๋ยวไปรอขายหลังจากที่มันขึ้นหนักๆนะครับในปีถัดๆไปอย่างนี้ยังได้อยู่นะครับก็ประมาณนี้ด้วยนะครับสำหรับตัวของข้อมูลเรื่องของ CPI ตรงนี้นะครับใครมีคำถามอะไรยังไงนะครับก็สามารถเม้นบอกกันได้นะครับและถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับงงตรงไหนก็เม้นบอกกันได้นะครับเนาะ